ถึงเกิดไม่ทันก็ตามด้วยความเคารพ เพราะธรรมวินัยเนี่ย ยิ่งศึกษาไปแล้ว และเอามาประพฤติปฏิบัติ ยิ่งเคารพ ยิ่งศึกษายิ่งเคารพ ยิ่งปฏิบัติยิ่งเคารพ ทั้งภายนอกและภายใน เห็นพระทำลายพ่อของตัวเองตอนนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรภาษาโลกเพียงสมมุตินะว่าเหมือนกับหัวใจแตกสลาย ทำนองนั้นแหละ เหมือนกับโลกใจนี้แตกสลาย เห็นคนอื่นทำลายพ่อของตัวเองคือธรรมคือวินัย แค่นี้รักษาไม่ได้ แล้วจะเป็นพระเป็นสมณะได้ยังไง อย่าว่าแต่ศีล227ข้อเลยเป็นพันข้อเป็นหมื่นข้อเป็นแสนข้อเขาเอาใจตัวนั้น เป็นตัวรักษา ด้วยความเคารพเทิดทูนในพุทธบิดาคือพระพุทธเจ้า ที่พวกเราไม่เข้าใจเฉยๆทะเลาะกันดิ ออกเฟซออกลิงออกไลน์ทะเลาะกัน นั่นเป็นอย่างนั้น ที่เราเทศเราไม่ทะเลาะใครนะ เราไม่อยากเห็นศาสนาพุทธที่เลิศที่ประเสริฐ สมณโคดมพระพุทธเจ้าที่เป็นพ่อของพวกเรานี่ต้องมัวหมองเพราะลูกคือพวกเราเป็นผู้กระทำ ทั้งพระด้วยทั้งสามเณรด้วยทั้งอุบาสกาด้วย แค่นี้ทำไม่ได้เฉย เราบวชมาเพื่อละเพื่อวางนะ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี่เป็นธรรมไม่มากนะ ถ้าละวางได้ก็คือธรรม ถ้าละวางไม่ได้ก็คืออธรรม ละวางได้ระดับไหนล่ะ นั่นน่ะพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรม ธรรมะนี่พระพุทธเจ้าตรัสรู้แบบไหนนี่ ตอบก็ตอบไปคนละทิศคนละทาง แต่ความเป็นจริงแล้ว ธรรมะของพระพุทธเจ้าจริงๆนี้ก็คือความเบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้า มีทั้งโลกิยะและโลกุตระ ธรรมะของพระพุทธเจ้ามีทั้งละเอียด และ ไม่ละเอียด ธรรมะของพระเจ้ามีทั้งอัตตาตัวตนและ ไม่มีตัวตน คือเป็นอัตตาด้วยและอนัตตาด้วย อัตตาหมายถึงว่ามีตำราอยู่เดี๋ยวนี้ มีตัวมีตนเป็นรูปเป็นร่างให้เราศึกษาความรู้นี่เป็นพูดเป็นสมมุตินะ แต่คำสอนที่จริงนั้น ก็มีไม่มากอีก เป็นการทำลายอัตตาตัวตนเท่านั้นเอง ธรรมะของพระพุทธเจ้าจริงๆก็คือไม่มีตัวไม่มีตนเรียกว่าอนัตตา เมื่อพระพุทธเจ้า ทรงแจ้งแทงตลอดปั๊บเรื่องนี้พระพุทธองค์จึงไม่ทรงที่จะสอนใครใดๆทั้งสิ้น สอนใครทำไมล่ะ เพราะธรรมะที่แท้มันอยู่จุดนั้น มันวางหมดแล้วมันไม่เอาอะไรแล้ว จะไปสอนใครทำไมล่ะ พระองค์ไม่ได้ว่าพระองค์ถูกพระองค์ก็ไม่ได้ว่าพระองค์ผิดเพราะไม่มีตัวตนผิดก็คือตัวตน ถูกก็คือตัวตน ดูเข้าใจหรือยังอย่างนั้นเวลาที่เรายังอยู่เราต้องเอาตัวตนคือหลักธรรมหลักวินัยออกมาสอนกัน นั่นแหละจึงเรียกว่ามีทั้งตัวตนและไม่มีตัวตน เอาตัวตนมาสอนเพื่อทำลายตัวตน ไม่ให้มีตัวตน พอพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้วนี่ถ้าพระองค์ยังอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องมาศึกษาอะไรมาก ฟังต่อพระพักตร์พระเจ้าก็สามารถทำลายอัตตาตัวตนได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์เงียบสงบ จะต้องการอะไร